สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉาย Cyansky H หนึ่ง R Max นะครับ เป็นไฟฉาย ใช้ส่องระยะไกลนะครับ ขนาดที่ไม่ใหญ่มากจากค่าย Cyansky นะครับ ตัวนี้ก็ความสว่างสูงสุด พันห้าร้อย ลูเมนส์นะครับ ระยะแสง สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ค่า ความเข้มของแสงเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย แคนเดล่านะครับ หลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นหลอดจีนนี่แหละนะครับนะที่เราเห็นในไฟฉายทั่วไปแต่ว่าตัวนี้ผมว่าเขาทำมาดีนะ รุ่นตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดับเบิลยู สิบห้า วัตต์นะครับ ก็แสงติดอมเหลืองนิดๆนะครับ คือในโหมดต่ำสุดเนี่ยเหมือนจะติดไปทางเขียว แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ มันมีนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอระดับสูงขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มออกไปทางเหลืองนะครับนะซึ่งผมมองว่าก็แสงสวยอยู่นะครับนะสปอตกลมพุ่งไกลมากนะครับ ตัวไฟฉายเป็นอลูมิเนียมนะครับอลลอยนะครับ แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับความคิดผมเนี่ยน่าจะเป็นสัก สามพันหกร้อย หรือ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายตัวนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับนะโดยผ่านตรงช่อง ยู เอส บี-C ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ครับนะแล้วก็เขาก็จะให้อุปกรณ์ในการชาร์จมานะครับทุกท่านก็คือตรงนี้ครับเขาจะมีเหมือนอะแดปเตอร์เนาะ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ซี ไว้เสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่เราจะชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับทำนองนั้นนะครับ ถ้าจะให้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ผมมองว่าแบตเตอรี่มันก็น่าจะความจุเยอะๆหน่อยนะครับทำนองนั้นนะครับท้ายแม่เหล็กนะครับท้ายเป็นแบบแม่เหล็กแล้วก็คลิปตรงนี้เป็นแบบ two way นะครับสองทางซึ่งดีมากนะครับนะ ไฟฉายจะมีปุ่มสวิตช์ด้านข้างปุ่มเดียวนะครับพร้อมไฟบอกสถานะนะครับเป็นปุ่มโลหะนะครับซึ่งดีนะครับทนทานนะครับนะ โอเคนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับนะ การการตกการกระแทกเนี่ยที่สองเมตรนะครับ ไอ พี หกสิบแปด นะครับนะ น้ำหนักโดยรวมก็ถ้ายังไม่รวมแบตเตอรี่ก็ประมาณสักเก้าสิบหกกรัมนะครับถ้ารวมแบตเตอรี่เข้าไปก็น่าจะร้อยกรัมกว่าๆได้นะครับนะโอเคนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลลูเมนส์กันหน่อยนะครับว่าเจ้าไฟฉายตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ ตรงนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลลูเมนส์นะครับ Eco นี่ห้าลูเมนเปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ Low ห้าสิบลูเมนเปิดได้ยี่สิบเจ็ดชั่วโมง Medium นะครับเปิดอ่าสองร้อยลูเมนเปิดได้เก้าชั่วโมงครับ High สี่ร้อยห้าสิบลูเมนสี่ชั่วโมง Turbo หนึ่งพันห้าร้อยลูเมนสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ Turbo หนึ่งพันห้าร้อยลูเมนสี่ชั่วโมงนะครับเอา Strobe ครับโทษทีครับ Strobe หนึ่งพันห้าร้อยลูเมนสี่ชั่วโมงนะครับนะ เทอร์โบก็มีการลดระดับแสงนะครับทุกท่านมันเปิดแช่ขนาดไม่ได้มาดูความสว่างของเทอร์โบกันนะครับนะ ในส่วนของเทอร์โบเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยลูเมนเนี่ยอยู่ได้เกินสองนาทีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆ drop ลงมานะครับแต่ว่าการ drop ลงมาของเขาเนี่ยยังแรงกว่า High อยู่นะครับนะ High มันจะอยู่ที่จุดประตรงนี้นะครับนะมัน drop ลงมาเนี่ยยังแรงกว่า High อยู่นะครับแล้วก็ลากได้ค่อนข้างยาวเลยตั้งเป็นตั้งสองชั่วโมงเนี่ยนะครับนะจริงๆถ้าได้แบตเตอรี่ที่ดีกว่านี้เนี่ยก็จะเปิดได้นานขึ้นนะครับนะ High ก็ยังมีการ drop ลงมานะครับนะตามตรงนี้เลยนะครับนะจากสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็ยังมีการ drop มาที่ประมาณสักสามร้อยได้นะครับนะ นั่นก็คือในส่วนของ Runtime Graph นะครับนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในส่วนของ Runtime ในโหมดที่ความสว่างเยอะๆหน่อยนะครับนะ อ่ะเราไปดูการใช้งานกันครับทุกท่านว่าเขามีระบบ ยู ไอ อะไรยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับโอเค ในส่วนของการใช้งานนะครับทุกท่านก็จะมีสวิตช์ด้านข้างตัวเดียวนะครับใช้ในการเปิดปิดนะครับหนึ่งครั้งเปิดนะครับหนึ่งครั้งปิดนะครับจากสถานะเปิดนะครับกดแช่ค้างไว้นะครับก็จะไล่ระดับแสงนะครับ low medium high นะครับไฟฉายจะจำได้เฉพาะ low medium high นะครับแล้วก็ eco ด้วยนะครับนะดับเบิลคลิกนะครับสองครั้งจากสถานะเปิดหรือปิดก็จะเข้าเทอร์โบนะครับนะ ถ้าจะกลับออกจากเทอร์โบนะครับก็กดแช่ค้างไว้นะครับนะ ถ้าต้องการเข้า strobe สามครั้งครับหนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับถ้าจะกลับเทอร์โบก็สองครั้งนะครับถ้าจะออกจากเทอร์โบก็กดแช่ค้างไว้นี่นะครับนะมันสามารถกลับไปกลับมาได้ซึ่งเขาออกแบบมาผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะดีกว่า ยู ไอ รุ่นเก่าๆของ Cyansky นะครับนะ ในส่วนของเอ่อ Eco Mode นะครับนะจากสถานะที่ปิดนะครับนะเราก็ กดแช่ค้างไว้ครับมันก็จะเข้าสู่ Eco Mode ได้ Eco Mode นี่ไฟฉายจะจำได้นะครับนะเนี่ยจำโหมด Eco ได้นะครับซึ่งดีมากๆนะครับนะในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับเราก็กดสี่ครั้งครับจากสถานะปิดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะเนี่ยครับล็อกแล้วครับนะ ก็ถ้าจะปลดล็อกก็ต้องสี่ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนั่นก็คือการปลดล็อกไฟฉายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนะ ก็มีการใช้งานแค่นี้ครับใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันเลยครับทุกท่านว่าตัวนี้แสงเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนะครับ Cyansky H หนึ่ง อาร์ Max นะครับที่สนามบาสนะครับนะตัวนี้เป็นโหมด Low นะครับ จริงๆมี Eco ด้วยนะครับนะโหมด Low ก็สามารถมองเห็นได้นะครับนะเนี่ยระยะสนามบาสนะครับนะสบายเลยนะครับนะ เป็นไฟฉายตัวหนึ่งที่พุ่งดีมากนะครับ ความสว่าง พันห้าร้อย ลูเมนส์นะครับระยะแสง สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ความสว่างเขาเนี่ยมี Eco Low Medium High นะครับ Turbo แล้วก็ Strobe นะครับ เนี่ยระยะบ้านเนี่ยสบายเลย นี่ขนาดโหมด Low นะครับทุกท่าน มันมองเห็นดีมากเลยนะครับนะ แบบเป็นแสงพุ่งที่แบบ แบบพุ่งได้ดีมากนะครับ หลอดอ่า ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยนะครับ หลอดขนาด ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อ่าซึ่งดูแล้วเป็นหลอดจีนนะครับนะตัวนี้คล้ายๆหลอด แอล ห้าสิบ นะครับอ่าคล้ายๆหลอดเหมือนพวก Nitecore ก็ใช้ด้วยนะครับ แต่ว่าอ่าจริงๆแล้วอาจจะมาผลิตไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือแสงติดอมเหลืองหน่อยนะครับนะเนี่ยซึ่งประทับใจนะครับนะมันไม่ได้ออกไปทางเขียวมากนะครับ มันออกเหลืองนะครับนะแล้วพอในโหมดสูงก็จะออกขาวแล้วนะครับ ไป medium ครับ อ่า medium นะครับทุกท่านนี่ medium เห็นไหมครับ จริงๆแล้ว medium นี่เพียงพอเลยนะครับ นะ ส่องตรวจการอะไรพวกนี้นะครับ ระยะในระยะหนึ่งร้อยเมตรได้เลยนะครับนะเนี่ยผมจะส่องมาที่บ้านให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอ่า เนี่ยครับ เจ๋งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปที่ High ครับนะ ไปที่ High กัน อ่านี่ High ครับโอเค High เนี่ยอ่าถ้าจำไม่ผิดราวๆสี่ร้อยห้าสิบลูเมนส์นะครับนะ โอเคก็นะครับเป็นความสว่างที่ค่อนข้างดีมากเลยครับนะ เหมาะกับการตรวจตรานะครับอ่าล่าสัตว์หรืออะไรพวกนี้นะครับส่องระยะไกลนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเอาตรงๆเนี่ยไม่เหมาะเป็นไฟฉายสำหรับเดินในที่มืดนะเพราะว่าแสงมันพุ่งนะครับแล้วก็ขอบมันตัดแบบนี้นะครับมันจะปวดหัวนะครับนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะเป็นไฟฉายแบบค้นหานะครับระยะไกลอะไรพวกนี้นะครับนะ เวลาที่เทอร์โบเขา drop ลงมานะครับเขาจะ drop ลงมา แรงกว่า high อยู่นะครับนะ ก็เทอร์โบก็อยู่ได้ประมาณสัก เท่าที่ผมเช็คเนี่ยมันเหมือนเกินสองนาทีอยู่นะครับนะแล้วมันก็ค่อยๆ drop ลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเทอร์โบกันนะครับทุกท่าน ปึ๊บปึ๊บอ่านี่ครับเทอร์โบโอ้สว่างมาก นะครับ เนี่ยนะครับการส่อง เอ่อมองเห็นได้ไกลเลยนะครับนะในหัวขนาดเล็กมาก สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับจริงๆแล้ว สองร้อย สามร้อย เมตรเนี่ยมันถึงเลยนะครับตัวนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งบ้านตรงนั้นครับอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ มองเห็นได้อย่างดีเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเช็คด้วยนะครับว่าเราเปิดมานานแค่ไหนนะครับ เนี่ยนะครับเทอร์โบนะครับ เนี่ยระยะสนามบาสทุกท่านก็พอกะระยะได้นะครับก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ต้นไม้หลังจากนั้นไปเนี่ยนะครับ อยู่ระดับสักเอ่อห้าสิบเมตรได้เลยนะครับนะเนี่ยผมก็มองเห็นทุกอย่างโอเคนะครับชัดเจนตรงนั้นน่าจะเป็นร้อยเมตรได้นะครับนะถึงระดับตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เหมาะกับการเหมาะกับการแบบค้นหานะเหมาะกับการค้นหาตรวจตรานะครับจริงๆแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบไฟฉายที่มีสวิตช์ท้ายนะนะครับถ้ามันมีสวิตช์ท้ายเนี่ยมันแจ๋วเลยนะครับแบบทำแบบ tactical ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าหลอดก็เป็นหลอดความเข้มสูงดีด้วยนะครับนะ นะครับเนี่ย โห เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆ drop ลงมาแล้วนะครับตอนนี้อ่ามันมันไม่แรงเท่าตอนแรกแล้วนะครับเหมือนตอนแรกจะแรงกว่าหน่อยนะครับ ก็ราวๆสักสองนาทีกว่าๆครับเราค่อยๆ drop ลงมาแต่ว่ายังแรงกว่า high อยู่นะครับนะ ค่อนข้างน่าพอใจนะครับนะในส่วนของ driver ของเขานะครับ เขาบอกไว้อยู่ว่าเขาใช้เอ่ออะไรนะเป็น boost driver constant circuit อย่างเงี้ยนะครับ ขับกระแสคงที่นะครับนะ เนี่ยเนี่ยผมว่ามันเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มละอ่าเริ่มเริ่มละ เริ่ม drop สักหน่อยละนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่บอกไปแค่ high นี่ก็พอใจแล้วนะครับนะแต่ว่าตัวเทอร์โบเนี่ยนะครับก็อยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมาที่ อ่าราวๆสัก นั่นแหละครับแรงกว่า high อยู่นะครับนะโอเค เนี่ยยังสว่างอยู่เลยนะครับเนี่ยระยะ ระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรเนี่ยที่ตัวบ้านนะครับนะเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ในโหมด strobe นะครับโหมด strobe ก็มีนะครับคงอ่าพาไปดูโหมด strobe เลยเห็นไหมครับเทอร์โบไม่ drop เลยนะครับนะแล้วก็ที่ตัวไฟฉายเนี่ยผมยังถือได้สบายนะครับแต่ที่หัวนี่ก็มีความร้อนนะครับนะมีความร้อนแต่ว่ามือยังไปจับที่หัวได้นะ ยังไม่ไม่ถึงขั้นแบบลวกนิ้วอะไรพวกนี้นะครับนะ อ่าขอเชออ่าขอโชว์ขอโชว์เทอร์โบเออโทษทีครับ strobe เลยนะครับนะ หนึ่งสองสาม อ่าตรงนี้ผมจะบอกข้อ ข้อที่น่าจะปรับปรุงนิดนึงนะครับนะเวลาผมกด strobe หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเหมือนมี delay นะครับก็คือมันช้านิดนึงแต่ว่าช้าไม่ถึงหนึ่งวินะประมาณสักช้ากว่าปกติที่เคยที่เคยสังเกตเห็นในไฟฉายตัวอื่นๆนะครับนะประมาณนั้นนะครับ อ่าผมจะกลับไปที่โหมดสัก high นะครับตัวนี้ถ้าจะกลับโหมด high เนี่ยก็คือเราก็กดแช่ไว้นะครับ ปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมา high แล้วเห็นไหมครับ มันเทอร์โบเมื่อกี้ยังแรงกว่า high พอสมควรเลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ใช้ง่ายครับเหมาะกับการส่องระยะไกลขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายนะครับ แม่เหล็กก็ดูดแรงดีมากข้อที่ปรับปรุงก็คือ นะครับผมรู้สึกว่า ยู ไอ บางทีมันมี delay นิดนึงนะครับในการเข้าโหมด strobe นะครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บเนี่ยมันจะช้ากว่าปกตินิดนึงนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับนะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ครับให้มาน้อยเกินไปนะครับแบตเตอรี่ให้มาเพียงแค่ เอ่อ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งผมมองว่าไม่โอเคนะฮะเนี่ยอยากจะได้มากกว่านี้นะครับเป็น สามพันห้าร้อย หรืออัดไป สี่พัน ไปเลยครับเพราะว่าเราจะได้ runtime ที่ยาวนานขึ้นมากๆนะครับนะทำนองนั้นครับทุกท่าน โอเคนะครับก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับ Cyansky นะครับนะ H1R Max นะครับซึ่งเป็นไฟฉายนะครับ ส่องระยะไกลค้นหานะครับจริงๆก็ไม่ถึงกับไกลมากนะครับระยะกลางๆในขนาดที่กระทัดรัดนะครับที่น่าเล่นมากนะครับ ขอบคุณทางร้าน Emergency Gear Backpack นะครับแล้วก็ทางบริษัท Cyansky นะครับที่สนับสนุน ไฟฉายตัวนี้ให้ผมได้ทำรีวิวในครั้งนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ท่านได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ